ครับก็สวีเดสวัสดีครับ นักรบสายเอ็นทุกท่านครับ วันนี้เราก็เดินทางไป ยังสะพานฮาร์เบอร์นะครับ ไปหาวัตถุดิบอร่อยอร่อยกันมาทานวันนี้ เราจะได้วัตถุดิบดีๆนะครับ กลับมารับประทานกันหรือไม่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ KL Fishing เรือซิ่งวิ่งชายฝั่งครับ Let's go ครับความสนุกสนานเรามีไว้ให้กับทุกๆท่านที่มาใช้บริการนะครับ และแล้ววัตถุดิบชั้นยอดของเรานะครับที่เราได้อุตส่าห์เค้นหา ก็กำลังจะขึ้นมาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ เรามาลุ้นกันครับว่า ในน้ำนี้จะเป็นปลาอะไรนะครับ นะเดี๋ยวผมไปดึงให้ เดี๋ยวผมไปดึงให้ เดี๋ยวผมดึงให้ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็นจับ ประจำครับ กระพงทองมาแล้วฮะ จัดไปครับ สวย ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับวันนี้ ผม KR Fishing ต้องขอลาเพื่อนๆนานานักตกปลาไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าฟ้าใส น้ำสวยๆแล้วเจอพวกเราครับ KL Fishing สวัสดีครับ